สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .สอง ทุกคน พบกับครูน้ำหวานนะคะในวิชา ภาษาไทยนะคะป .สอง วันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไรกันไปดูกันเลยค่ะ อ่ะ วันนี้เราจะเรียนเรื่องพยัญชนะต้นแล้วก็สระแล้วก็ตัวสะกดนะคะ <coughs> ก่อนอื่นมาดูมาฝึกอ่านและสังเกตพยัญชนะต้นก่อน เรามาอ่านกันก่อนนะคะ ไก่ดำ สีแดงแล้วกัน อันนี้อ่านว่าไก่ดำ จำดี ปีจอ กอบัว ตัวโต ของเขา เห็นไหมคะ นักเรียนสังเกตไหมคะ คำที่เราอ่านมีทั้งพยัญชนะต้น สระนะคะ แล้วก็ ตัวสะกดนะคะ แต่คำในนี้ยังไม่มีตัวสะกดนะคะที่ครูดู พยัญชนะต้นคืออะไร ตัวสะกดคืออะไร แล้วก็ พยัญชนะคืออะไรนะคะ นักเรียนไปดูกันเลย อันนี้เป็นคำที่มีพยัญชนะต้นนะคะ นักเรียนสังเกตไหมคะ ตัวที่เขียนสีแดง อันนี้คือพยัญชนะต้นนะคะ เวลาเราสะกดเห็นไหมคะ สอ เอา เสา สอเสือเป็นพยัญชนะต้น นะคะ เอา สระเอา เป็นสระนะคะ สอเอาเสา ผออุผุ เสาผุ สออุสุ ขออาขา เห็นไหมคะ สออุสุ สอเสือเป็นพยัญชนะต้น สระอุเป็นสระนะคะ ขออาขา ขอไข่เป็นพยัญชนะต้นนะคะ หาถุง เห็นไหมคะ หออาหา หอหีบเป็นพยัญชนะต้น ถอถุงเป็นอะไรคะ พยัญชนะต้นเช่นเดียวกัน ถออุสระอุเป็น สระนะคะ งอ ถุง งองูเป็นอะไรคะ เป็นตัวสะกดนะคะ หุงข้าว หออุงอหุง หอหีบเป็นพยัญชนะต้น เพราะเราสะกด หอใช่ไหม หอขึ้นต้น ก็แสดงว่าหอหีบเป็นพยัญชนะต้น อุชอสระอุเป็นสระ หออุงอ งองูเป็นตัวสะกดนะคะ หุงข้าวนะคะ ขอ เห็นไหมคะ ขอ เราสะกดก่อน ขอ อาวอ ขาว ขาวไม่โท ข้าว ขอไข่เป็นพยัญชนะต้นนะคะ แม่น้ำ เห็นไหมคะ มอ มอ แอ แม่ แม่เอก แม่ แม่ เห็นไหมคะ มอม้าเป็นพยัญชนะต้นนะคะ แม่น้ำ คำพูด คออำคำ คอควายเป็นพยัญชนะต้นไหมคะ อ่า นักเรียนงงใช่ไหม พยัญชนะต้นคืออะไร ก็คือตัวที่เราสะกดตัวแรก เช่น พอ อู ดอ พูด พอพานนะคะ เป็นพยัญชนะต้น ส่วนดอเด็กเป็นตัวสะกด สระอูเป็นสระนะคะ อ่า เมื่อกี้นี้เป็นพยัญชนะต้น ทีนี้มาสังเกตสระนะคะ เดี๋ยวอ่านพร้อมกันก่อนว่ามีคำว่าอะไรบ้าง แล้วเราจะมาดูสระ มานะ คำขอ ปะผุ ไฝดำ จุใจ สีเทา ไปเกาะ เงาะดี อ่า จบแล้วนะคะ มาดูสระนะคะทีนี้ มานะ มีสระอะไรบ้างคะ สระอา สระอา ใช่ไหมคะ คำขอ มีสระอะไรคะ สระอาม สระอ ใช่ไหมคะ ปะผุ สระอา สระอู ไฝดำ ขอโทษทีค่ะ สระอาย ไม้มลาย สระอำนะคะ จุใจ จออุจุ สระอุ จอไอใจ สระอายไม้ม้วน ไปเกาะ ปอไอไป สระไอไม้มลาย กอออกเกาะ สระออกนะคะ อ่า สีเทา สออี สี ทอเอา เทานะคะ อันนี้แล้วก็เงาะดี งอออกเงาะนะคะ ดออีดี อ่า ที่ครูวงนั่นคือสระนะคะ นี้เราสังเกตสระ ต่อไป เหมือนเดิมค่ะ อ่านพร้อมกันก่อน งอมือ ตายาย ถือสา มาเถอะ เลอะเทอะ ชูฝา แคะหู เชอะแฉะนะคะ อ่า ทีนี้มาสังเกตสระนะคะ งอองอ สระอ นะคะ มออือมือ สระอือ ถออือถือ สระอือ ซออาสา สระอา มออามา สระอา ถอเอะเถอะ สระ สระเอะนะคะ รอเออเลอะ สระเออ ทอเออเทอะ สระเอะนะคะ ตออาตา สระอา ยออายอยาย สระ อาเหมือนกัน ไม่มีสระอายนะคะ ชออูชู สระอู ฟออาฝา สระอา คอแอะแคะ สระแอะ หออูหูนะคะ ชอเออเชอ ชอแอะ แฉะนะคะ เชอะแฉะนะ อ่า เห็นไหมสังเกตมีสระอะไรบ้าง สระอ สระอือ สระอา ใช่ไหมคะ สระเออ สระแอะ ใช่ไหมคะ สระอู นะคะ ต่อไป ทีนี้เมื่อกี้นี้เป็นตัว สระนะคะ ทีนี้เรามาดูตัวสะกดบ้าง นักเรียนสังเกตตัวสีแดงนะคะ ที่ครูทำตัวสีแดงนะคะ อันนี้เป็นตัวสะกดทั้งหมดเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาอ่านพร้อมกันก่อนนะคะ เสียงดัง นึกถึง ทั้งสอง ดึงแขน ร้องห้าม เลี้ยวซ้าย ถามตอบ แปดศอก รอบดึก บอกกล่าว อ่า จบแล้ว ทีนี้มาดูตัวที่เป็นสีแดงหรือว่าตัวสะกดนะคะ งองูเป็นตัวสะกดของคำว่าเสียง อ่า เราสะกดก่อน สอเอียงอ เห็นไหมคะ งอเป็นตัวสะกด เสียง ดออะงอ ดัง ใช่ไหมคะ นออึกอ นึก ตัวสุดท้ายจะเป็นตัวสะกดนะคะ ถออึงอ ถึง นึกถึง ทออะงอทาง ทางไม่โททั้ง งองูตัวสะกด สอองอ สอง ดออึงอ ดึง ขอแอนอ แขน รอองอลอง ลองไม่โท ร้อง ห้าม หออามอหาม หามไม่โท ห้ามนะคะ มอม้าเป็นตัวสะกด เลี้ยวซ้าย รอเอียวอ เห็นไหมคะ วอแหวนตัวสะกด ซออายอ ซ้าย ซ้ายไม่โท ซ้าย เลี้ยวซ้าย ยอยักษ์เป็นตัวสะกด ถออามอถาม มอม้าเป็นตัวสะกด ตออบอ ตอบอใบไม้เป็นตัวสะกด แปด ปอแอ ดอ แปด ศอก สออกอ ศอกนะคะ กอไก่ตัวสะกด รอบดึก รออบอ รอบ เห็นไหมคะ บอใบไม้เป็นตัวสะกด ดึก ดอ อึกอ ดึก กอไก่เป็นตัวสะกด บอกกล่าว บออกอ บอก บอกกอไก่เป็นตัวสะกด กล่าว กอลออาวอกล่าว กาไม่เอกกล่าว วอแหวนเป็นตัวสะกดนะคะ เรียนสังเกตคำสุดท้ายนะคะ จะเป็นตัวสะกดนะคะ ตัวสีแดงๆนี้เป็นตัวสะกดทั้งหมดเลย อ่ะ ทีนี้มาถึงแบบฝึกหัดที่ครูให้ทำนะคะ ให้นักเรียนนะคะ บันทึกคำที่เป็นขึ้นต้นด้วยพยัญชนะต้นตั้งแต่คำนี้เป็นต้นไปเลย ตั้งแต่หน้านี้นะคะ บันทึกไป บันทึกหน้านี้ หน้านี้ หน้านี้นะคะ หน้านี้ แล้วก็หน้านี้นะคะ ลงใส่สมุดวิชาภาษาไทยนะคะ เสร็จแล้ว เดี๋ยวเรื่องการผันอักษรนะคะ เดี๋ยวครูจะมาสอนในชั่วโมงถัดไปนะคะ คำคล้องจองก็เช่นเดียวกันนะคะ เสร็จแล้วเมื่อนักเรียนบันทึกคำที่ขึ้นต้นด้วยพยัญชนะต้น สระแล้วก็ตัวสะกดในนี้เสร็จแล้ว เรียนบันทึกเสร็จแล้วให้นักเรียนมาทำแบบฝึกภาษาพาทีเล่มสีฟ้านะคะ ให้นักเรียนทำหน้าที่หนึ่งถึงหกนะคะ เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้ว ให้ทำใบงานวิชาภาษาไทยนะคะ ที่ครูเย็บเล่มให้วิชาภาษาไทย ให้ทำหน้าที่หนึ่งเลย แม่กอกานะคะ เขาบอกให้นักเรียนอ่านและระบายสีคำที่เป็นมาตราตัวสะกดแม่กอกา ให้นักเรียนระบายทั้งหมดเลยนะคะ ระบายเสร็จแล้ว คำนะคำในคำไหนเป็นมาตราแม่กอกา ให้นักเรียนวงกลมนะคะ ยกตัวอย่างเช่นคำว่าอะไรคะ โลมา นักเรียนเสร็จแล้วนักเรียนก็วงกลมคำว่าโลมาได้เลย หรือนักเรียนจะวงแค่นี้ก็ได้นะ อ่า แต่ให้นักเรียนระบายหมดเลย แล้วก็ดูคำว่ามาตราสะกดแม่กอกา มีคำว่าอะไรบ้าง นักเรียนก็วงกลมนะคะไว้ ต่อไป แม่กง แม่กงเขาให้เติมคำนะคะ แม่แม่กงนักเรียนก็เติมคำในมาตราแม่กงให้เรียบร้อยสมบูรณ์ แล้วก็ระบายสีให้สวยงาม ยกตัวอย่างเช่นแมงอะไรคะ แมงมุม เรียนให้เขียนไป แม่กง แมงมุม แมลง แมงแมลง อันนี้น่าจะผิดนะคะ แม่มาตราแม่กง แมงมุมไม่ได้นะคะ มันต้องเรียกว่าแมงมุม อันนี้เขาเรียกว่าแมงอะไรคะ แมงป่องนะคะ อ องอปองปองไม่เอก ป่องนะคะ แมงมุมไม่ได้ อ่า เป็นมาตราแม่กงแล้ว เสร็จแล้วนักเรียนก็เติมคำต่อไป แล้วก็ระบายสีให้สวยงาม ต่อไปคำในมาตราแม่กล อันนี้นักเรียนฟังครูดีๆนะคะ ให้ระบายสีคำในมาตราแม่กล ให้เป็นสีเหลืองนะคะ แม่มาตราแม่กล สีเหลืองนะคะ ส่วนคำในคำที่ไม่ใช่ในมาตราแม่กล ให้นักเรียนระบายสีเขียวอ่อนนะคะ ให้ระบายสีเขียวอ่อน ฟังดีๆนะคะ มาตราแม่กล ระบายสีเหลือง ส่วนที่ไม่ใช่แม่ตราแม่กลให้ระบายสีเขียวอ่อนนะคะ อ่า นักเรียนทำให้ถูกต้องนะคะ อ่า เสร็จแล้วจบแล้วนะคะในชั่วโมงนี้ อ่า ถ้านักเรียนไม่เข้าใจเรียนย้อนคลิปกลับไปดูแล้วค่อยทบทวนว่าครูสั่งอะไรทำในแบบฝึกหัดนะคะ เดี๋ยวครูจะทบทวนให้อีกรอบหนึ่ง ทำใน ให้นักเรียนเอาสมุดอะมาบันทึก ว่าคำ มีที่มีมาตราแม่สะกดนะคะ ตัวสะกด พยัญชนะ แล้วก็พยัญชนะต้นน่ะนักเรียนบันทึกลงไปที่เราเรียนที่เราอ่านไปเมื่อกี้เนี่ยบันทึกลงในสมุด เสร็จแล้วให้นักเรียนทำทักษะภาษาหน้าหนึ่งถึงหน้าหก อ่านักเรียนตอบคำถามเสร็จเรียบร้อยมาทำในใบงาน ใบงานคำสั่งนักเรียนมาฟังในนี้นะคะ เพราะว่าครูไม่ได้ให้ทำตามที่เขาให้สั่งที่เขาสั่งนะคะ ขอบคุณในความตั้งใจนะคะ แล้วก็ อย่าลืมทำรายงานทบทวน ความรู้ด้วยนะคะสำหรับช่วงนี้ชั่วโมงนี้ไว้แค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ